สวัสดีครับ สวัสดีกลับพบกับผมเหมือนเดิมครับ กับ2พี่น้องร้องลั่นโต๊ะนะครับ EP นี้ก็มาในแนวทางการแนะนำเกมหรือว่าการทดลองเล่นเกมให้ดูนะครับ ของสล็อตฟัน 88 นะจ๊ะ มา Mysterious Egypt มาทดลองเล่นเลย เหมือนว่าแนะนำเกมนะครับในเว็บฟัน 88 นะครับว่าเกมไหนแจกเกมไหนไม่แจกนะจ๊ะ ใครสนใจครับผมแนะนำไปหลายเกมแล้วนะ เข้าไปดูได้นะครับในช่อง YouTube นะครับสองพี่น้องร้องลั่นโต๊ะนะครับ ของประมาณ100,000 บาท ขอเพิ่มเบ็ดหน่อย เริ่มเบ็ดสูงสุดเท่าไหร่เอ่ย 3,000 ใช่ไหม เบ็ดละ 1,500 ไป 1,500 นะครับ โอเค เกมนี้นี่ดีมีซื้อสปินด้วยนะผมขอลองซื้อสปินหน่อยเลย งบ100,000ใช่ไหม ไหนซื้อสปิน 7,000 ดูสิ ว่าจะบวกไหมจะทดลองให้นะ70ซื้อ 7,000 เนี่ยที่ <laughs> เบ็ด70ซื้อ 7,000 โบนัสเนี่ย ไหนที่คุ้มมาซื้อไป 7,000 เนี่ย เดี๋ยวที่ซื้อ 7,000 จะได้เท่าไหร่ คุณชนะ10สปิน ไปไหนลองที่ซื้อสปินซื้อสปินมา ซื้อไป 7,000 รู้จะได้เท่าไหร่10 10 10 10 10 10 10 10 10สงสัยจะขาดทุนดูจากทรงแล้ว อุ้ย เล่นเท่าไหร่เมกา เมกานั่งห้าเมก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 า เมกานั่ง2,800 3,900ละ4,200สงสัยจะขาดทุนเนาะ 4,600อ๋อได้นี่ 4,900เหลือหนึ่งจ้า โอ้ขาดทุนซื้อ 7,000 ได้ 5,000 ขาดทุน 2,000 นะลองหมุนเองนี่ ลองหมุนเองนี่เกมเนี้ย ลองไม่ซื้อดูสิ bet 1,500ลองไปซื้อกับหมุนเองกับซื้อไหนดูดิไหนจะแตกมากกว่ากัน ก็มาในรูปแบบแนะนำเกมนะจ๊ะ มารูปแบบแนะนำเกมนะ ไม่เข้าเลยว่ะเกมนี้สงสัยจะไม่ work เข้ายากนะเนี่ยเกมเนี้ย อย่าลืมว่าถ้าใครอยาก <coughs> สนใจอยากดูครับว่าผมไป <coughs> แนะนำเกมอะไรบ้างหรือไปทดลองเล่นเกมอะไร ให้ดูบ้างว่าแจกไม่แจกเกมนี้แจกไหมเกมไหนแจกบ้างอะไรประมาณนี้เข้าไปดูได้นะครับในช่อง YouTube ผมนะครับ สองพี่น้องร้องลั่นโต๊ะนะครับ ไม่แจกเลยนะเพิ่มเบ็ดมาได้สูงสุดไปเลย ดูดิจะเข้าไหม โอ้ลำบากหมดไปครึ่งแสนแล้ว ไม่ work ไม่ work ไม่ไหวไม่ไหวเกมนี้ไม่ไหว อ้าวโหไม่ไหวที่มาเลยนะ อ้าวเฮียได้เฉย ไอสัตว์ แจกเหมือนกันแต่มันแจกช้า <coughs> ไหนลองดิ มาช้าแต่มาชัวร์นะ อุ้ย แม่สี่ช่องไอ้สัตว์เปรมดิ 300,000ไอ้สัตว์ เจ็ดหมา อะไรกันครับเนี่ยเฮียแตกทีแตกกระจายเลย ไอ้สัตว์ <coughs> เฮียแตกช้าแล้วแตกเยอะว่ะ ก็น่าสนใจเว้ยเกมนี้เว้ย เฮ็ดเคแตกทีแตกกระจาย รู้เรื่อง รู้เรื่องอ่ะ โอ้โหแตกทีพังเลยนะ <laughs> แตกทีแม่อยู่ได้อีกนาน ก็โอเคครับก็โอเคนะเกมนี้นะ <coughs> ตอนแรกนึกว่าจะไม่แจกจะไม่แตกแตกทีเย็ดแม่บันเทิงอะ แตกทีแม่ดูดิ กี้ผมเบ็ด 3,000 แตกโบนัสทีถ้ากดเองนะไม่ได้ซื้อนะ แม่งได้มา 360,000โอเค เฟี้ยวเฟี้ยวถ้าใครสนใจเข้าไปเลยนะครับในสล็อตฟัน 88 นะจ๊ะ ในเกม Mysterious Egypt นะจ๊ะ แจกนะจ๊ะ ช้าหน่อยอร่อยแน่ <coughs> ก็โอเคเกมนี้ EP นี้ผมได้ทดลองเล่นเกมนี้ให้ดูแล้วนะจ๊ะ <coughs> ถ้าอยากรู้ว่าผมทดลองเล่นเกมอะไรมั่ง นะครับ เข้าไปดูได้ในช่อง YouTube ผมนะครับ ชื่อช่องว่าสองพี่น้องร้องลั่นโต๊ะนะครับ ก็ส่วน EP นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ